ทำยังไงน้องเก้า ขอบคุณครับยัง
ขอบคุณครับ
ยกมือไหว้ ยกมือ
ขอบคุณครับ
เอา ชอบไหมชอบไหม ชอบไหม
เมื่อเมื่อเมื่อไหร่จะแกะนะ
ชอบไหม เอาแกะเลย ใช่
แล้วจะ ต้องการเป็นความสะอาด
ไหน อ๋อ ใช่ใช่ไหนฟันสะอาด
ไม่จริง
นี่ฟันสะอาดเหรอ
ใช่
อ๋อ นี่คือฟันที่แปรงแล้วใช่ไหม
ใช่
โอเค
ฟันที่แปรงแล้ว
แกะอะไรอีกลูก
แกะนี่ออกให้หน่อยอ่ะ
โอเค โอเค นี่อะไรเนี่ย
แม่แกะนี่ออกให้หน่อย
คิดเช่น ฮะ
นะคะคุณแม่แกะแกะนี่ออกให้หน่อย
หมดแล้ว มันหมดแล้ว ถุงขยะ
ทิ้งขยะเหรอ
แล้ว ต้มไก่ครับคุณแม่ครับ
ดาว ไก่ดาว
ปกติหมอหมอหมอก็ฉีดฉีดตรงนี้แล้วแล้วแล้วหมอ ปกติหมอหมอก็ฉีดฉีดตรงนี้นะ
ครับ
สีฟันอ่ะ ยาสีฟันอ่ะ
นี่ไง
ยาสีฟันแล้วก็เป็น
นี่นี่ไงนี่ไง
อือฮึ
เอาไป
นี่เอาไว้กัน
นี่ครับ
ครับ
นี่ครับที่นี่สิคุณแม่ครับดูนี่สิ
อ่ะนั่งลงดีๆอ๋อ อย่างเงี้ยเหรอ น้องก้าทำอะไร
ครับ
ฮะ
คุณแม่ครับ
ต้องปักหน่อไม้ที่มีประโยชน์
คุณแม่ ป้าป้ายังยังยังมีอีกซี่หนึ่ง ซี่หนึ่งอ่ะอยากดู
ซี่หนึ่งเหรอ นี่ไง
อีกซี่หนึ่ง
ทำไมฟันร้องไห้อะทำไมฟันทำหน้าร้องไห้อะ
เจ็บปวดปวดนะ
เจ็บ ปวดใช่ไหม น้องก้าทำอะไรลูกน้องก้าทำอะไร
ทำนี่ไงเสร็จแล้วดู
น้องก้าทำอะไรครับ
เจ็บแล้วเจ็บแล้วก็ตึม
นี่ครับ
ทำอะไรบอกคุณแม่ก่อนทำอะไร
คุณแม่ แกเป็นความสะอาดสองข้างเลยดู
อ๋อ
ครับดู เห็นดูคุณแม่ดู
ฮะ
ดู
อาวุธนี่เอาไว้ทำ
ฟันทุกคน
อะไร
ทอดไข่ไง
อยากกินลูกอมเยอะเกินไปเดี๋ยวฟันผุอีกนะ
อ่า อืม
ได้ครับทีหลังผมจะไม่กินลูกอมอีกแล้วครับ
น้องก้าทำอะไรครับ
มันก็ต้องกับข้าว
ทำต้มกับข้าว
ครับพี่คุณดูแม่
อ๋อ จดอย่างนี้ อ๋อ จดอย่างนี้ ใช่ใช่ใช่ อ๋อ แล้วก็เอาให้พยาบาล อ๋อ โอเคครับ จ่ายยาใช่ไหมจ่ายยาให้คนป่วยใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคครับ คนป่วยมีอาการเป็นยังไงบ้างครับ
อาการอาการเหมือนรู้สึกปวดปวดปวดฟันครับ
อ๋อ ลูกปวดฟันครับ ถอนยังครับ
ยัง
ถอนออกยังครับ
ยัง ยังเลยครับดูนี่สิ
อ๋อ
ฉันกำลังจะถอนเลยฉันฉันขอฉีดกันนะ
อ๋อ ฉีดยาก่อนฉีดให้ว่าฉีดยาชาก่อน
อย่า จี หนึ่งเก้าอย่า
อ่า
นี่เอาไว้ทำทำกับกับ
การน้ำร้อนไงใช่ไหม
คุณแม่ครับ
ใส่น้ำต้มน้ำร้อนต้มต้มน้ำร้อนกินนมไงครับ
ครับแล้วผมก็จะทำอันนี้
อือฮะ
โอเค
เฮ้ยอ่าไม่เอา
กินยา
อ๋อกินยานี่นี่
คุณแม่ครับดูนี่สิ ดูนี่สิ
อะไรครับ อ๋อฉีดแล้วโอเค
เดี๋ยว ก็จะหันนะ
โอเค
ครับดูนี่สิ
อ๋อถอนฟันแล้วใช่ไหมถอนยัง
ขอนะแปรงฟันด้วย
มัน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 ไม่ได้นี่ไงอยู่กับพี่กรณ์เนี่ย โจน
อืม
นี่ไงความสะอาดแล้ว
อ๋อ
คนคน เด็กเด็กเด็กรู้สึกหายหายปวดแล้
หายปวดแล้วโอเค
ว ใช่ อัพยาให้
น้องก้าวทำอะไรอยู่ครับ
จะมาอยู่
ทำอาหาร
คุณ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 ผู้ใหญ่ครับ
ทำอาหารอะไรครับ
คุณผู้ใหญ่ครับหมอให้วิวิตามินซีครับ
น้องก้าวทำอาหารอะไรครับ
คุณผู้ใหญ่หมอหมอให้วิตามินซีครับ
โอเคขอบคุณครับ
ให้ให้เด็กเด็กที่ปวดปวดฟันนะครับ
น้องก้าวทำอาหารอะไรครับ
อันนี้หมดแล้วแล้วก็นี่
หมดแล้ว
นะครับ คน
ทำอะไรเนี่ยทำอะไรครับ
คนคนยังมีอีกคนคนปวดปวดฟันน่ะยังมีอีก
เหรอ น้องก้าวขอไข่ดาวหนึ่งฟองได้ไหมอ่ะ
แล้วก็จะ
แล้ว
ขอไข่ดาวให้หน่อยได้ไหมหนึ่งฟองอ่ะ
แล้วจากนั้นแล้วก็ จะสั่งตัวเฉยๆว่าฟันฟันมันดูเกซี่
ขอไข่ดาวให้หน่อย
เฮ้แจ๊แจ๊
ในนี้เหรอ
ก็เดินผู้ใหญ่
ทำไมมัน คว่ำล่ะ
แค่คุณผู้ใหญ่แค่สองซี่เองแป๊บเดียวเสร็จแล้ว
กินติ๊กอะกินนี่มันเบ็ด
ครับ
ฉันจะทำฉันจะเอานี่นี่มาทิ่มก่อนนะ
อุ้ยคุณก็เอานี่คุณก็คุณก็เล่นอันนี้ไปด้วย
คุณหมอตรวจฟันนอนนอนตรวจฟันเลยเหรอครับ
มาเปิดฟันเลยครับ
คุณหมอนั่งตรวจแล้วเมื่อยเหรอครับเลยต้องนอนใช่ไหมครับเอาขอน้องก้าวเอาไป
เอาไป คุณก็เล่นนี่ไปก่อน
โอ้นอนตรวจฟันหน่อยฟันเป็นยังโอ้ฟันร้องไห้สองซี่เลยอ๋อ
ฉันรู้ว่าจะรับมือยังไง
ต้องรับมือยังไงครับต้องรับมือยังไงครับ
ต้อง ต้อง
ต้องทำยังไงครับ
เอาเอานี่เกี่ยวหนึ่ง เอาเอาเอา ยังยังไม่ได้ถอนครับคุณ ฉันจะเอาอันนี้อันนี้มาจิ้มก่อน
อืม
หลังจากนั้นก็ทำทำอันนี้ก่อน
แล้ว
หมอหมอจะได้เห็นชัดชัดเจน
อ๋อครับ บอกกดความนะ
แล้ว
กดค่าโฆษณา คุณหมอไม่ตรวจแล้วเหรอครับคุณหมอพักดูทีวีเหรอครับ
ตรวจดีๆครับ หมอแค่ดูทีวีแป๊บเดียวครับ
อะไรกันครับ
ก็ไม่มีใครแล้ว
ไข่ดาวมีกี่ฟองอ่ะ
ไข่ดาวมีหนึ่งอัน คุณคุณหมอขอขอพักพักพักกินข้าวหน่อยนะ
เอานี่ นี่น้องก้าวอันนี้นี่ นี่เอาไว้คนผักในหม้อนี่
นี่ คุณคุณคุณ คุณผู้ใหญ่
ครับ
หมอขอพักกินข้าวก่อนนะ
หิวข้าวเหรอครับ
หิวข้าวครับ ก็เสร็จแล้วกินดีกว่า ใส่จาน
มันก็จะใส่จาน
ให้เขาขยับหนีไหม
ทำอะไรกินกันครับ เอาเอากาเอากาน้ำร้อนไปเทใส่ปากก็ลวกอะสิ
กิน เติมเติมเติมน้ำอุ่นใส่นิดนึงเปิดฝาออกเติมเติมน้ำอุ่นใส่นิดนึง
อืม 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 อ๋อโอเคโอเค
เติมเติมเติมน้ำอุ่นใส่ หมอหมอจะทำกับ น้องแก้ว
กินแล้ว
<laughs> อร่อยไหม
พี่พี่พี่การกำลังจะทอดเลย
อร่อย
เอานี่เอามีดไว้หั่นผักอันนี้นะ
ฉันจะเอานี่ไป
ระวังบาดมือด้วยนะ
แล้วก็นี่ มีดเหรอ
ไม่ได้
เอาเอาให้น้องก่อนเมื่อกี้น้องจับอยู่อ่ะค่อยน้องก็ทอดไข่อ้าวไข่ดาวตกไปข้างขาแล้วน่ะเลอะแล้วมั้ง กินได้เหรอตกพื้นอ่ะ
แล้วก็เติมเติมเติมน้ำอุ่นใส่
ทำอาหารอะไรทำอาหารอะไร
จะทำน้ำอ่าน
โอ้ยเจ็บอ่ะ
ต้มยำขโม
เจ็บอ่ะ ก็เจ็บอ่ะ
ฮะ
ผมผมจะทำต้มยำขโม
อันนี้ อัน อันนี้
ต้มยำขโมตาฟ้า
น้องก้าวเป็นอะไรอ่ะ
ดื้อ
นิ้วขาดแล้วมั้งหั่นนิ้วตัวเองอ่ะ
พี่พี่การขอนิ้วหน่อยขอนี่หน่อย
น้องไข่ดาวต้อง
โอ๊ย
โอ้ย
มันก็เกินเลย
สงครามและการ
มันก็เกิน
พี่พี่การขอหั่นหน่อย
สงครามและการแย่งอำนาจอย่างยาวนานทำให้ฮ่องเต้และเหล่าขุนพลตกเป็นเป้าลอบสังหารเป็นเหตุให้เกิดร่างเงาที่เป็นตัวแดงแฝงเพื่อรับใช้เจ้านายและเป็นตัวตายตัวแทนของเหล่าชนชั้นนำใน
พี่บาวให้น้องเด่นด้วยเลยให้ลองเล่นด้วยครับ อ่ะให้น้องหั่นมั่งลองดูดิน้องจะหั่นนิ้วตัวเองไหมให้น้องลองหั่นมั่ง อ่ะน้องก้าวหั่น
นะคะ
แต่ละแคว้น และนี่คือ spoil หนังจอมพลกระบี่
อ๋อหั่นผักอันนี้ผักอะไรรู้จักผักไหมน่ะสีเขียวน่ะ
ไม่อยู่นิ้วตัวเองเลย
เงาหนัง
หั่นนิ้วตัวเองเลย
หมอหมอกินกินข้าวเสร็จแล้วไปตรวจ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 ฟันคนดีกว่า
เราหายกันไปหลายอาทิตย์พอสมควรนะฮะวันนี้กลับมาแล้วกับหนังทีเสือเพลิง
ทำไมหมอนอนตรวจเหรอครับคุณหมอนอนตรวจคนไข้ด้วยเหรอครับ
เรื่องนี้ลุยเลยครับเตรียมตัวให้พร้อมแล้วเราจะจับกระบี่เข้าสู่สนามรบพร้อมกัน แม่ทัพ
กล้าทำอาหารเหรออ๋อตรวจฟัน
spoil หนังเรื่องยูไล
ไม่อยู่แป๊บเดียวทำไมทะเลาะกันเรื่องอะไรอีกอะ
เตอร์ขณะที่เธอกำลังกลับ
เป็นไรมันก็เป็นอะไรบอกคุณแม่เป็นอะไรเกิดอะไรขึ้น
เธออาจจะ
ไม่ก่อนอ่ะเองไม่
พี่กรณ์แย่งมีดน้องเหรอ
นี่ไหนไม่ดี
ผมไม่ได้แย่ง
ฮะ
พอพอพอผมแค่ขอขอมีดน้องน้องแป๊บเดียวก็ไม่ให้แล้ว
แล้วเราจะให้น้องได้ตอนไหนบอกน้องสิ
จะให้น้องตอนตอนผมผมทำอาหารเสร็จหมอหมอพักกินข้าวก่อนนะ
ทันที
เออหมอพักกินข้าวก่อน
อ้าว ตอนนี้มีดยังไม่ได้ใช้ก็ให้น้องไปแล้วทำกับข้าวอยู่ก็มีดให้น้องไป
ผมผมกำลังจะหั่นกินเลยเนี่ย
เอาไข่ดาวให้น้องไปไข่ดาวอยู่ไหน
เอาวันนี้มา
ไปเรา
เธอจึงขึ้นลงตัวด้วยเสียง
อย่าทะเลาะกันนะ
ไข่ดาวของน้องอยู่ไหนอะ
คลื่นของทะเลพร้อมกับคำถามว่าเสียงนี้ทำให้คุณผ่อนคลายใช่หรือ
นี่อยู่ข้างหน้านี่ให้แม่เห็นแล้ว
เอาไว้
ไม่
หั่นเสร็จแล้วก็ให้น้องหั่น
ที่จับเธอมา
อะ
ดีๆ เออ
นั้นก็มีเพลงที่เปิดในวันแต่งงานของเธอและแจ็คดังขึ้นและคำถามก็ถามว่า
อ่ะเขาให้แล้วหยุดร้องได้ยังอ่ะ
ผมเติมเติมได้แล้วเข้าไปไหน
ทำให้คุณผ่อนคลายใช่หรือไม่เคทที่ได้ยินก็ทำให้เธอกลัวเป็นอย่างมากเพราะคนที่จับเธอมารู้ทุกเรื่องของเธอเป็นอย่างดีจากนั้นคำถามก็ถูกเปลี่ยนเป็นคุณรักแจ็คสามีของคุณหรือไม่เคทตอบว่าใช่และคำถามต่อไปก็คือ
โอเค ทำอาหารอะไรอ่ะ อืม